adv 350 นะครับผมติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้เป็น 60 วัตต์นะครับ 3 ลำแสงนะครับ สีขาวต่ำนะครับ เหลืองสูงนะครับผม อันนี้ตำแหน่ง แคชบาร์ นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แคชบาร์ มาดูแสงแรกกันเลยนะครับ แสงไฟต่ำสีขาวล้วนนะครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมๆนะครับอันนี้แสงไฟต่ำครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟพาสไฟสูงจะเป็นสีเหลืองล้วนนะครับ แบบนี้ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีเหลืองล้วนนะครับ อยู่ที่ไฟพาสไฟสูงเปิดค้างได้ พาสได้นะครับ แล้วก็เปิดขาวก็ตบพาสเป็นเหลืองแบบนี้ได้เลยนะครับ มาดูแสงนะครับผมหน้ารถว่า แยงตาไหมนะครับ แสงประมาณนี้นะครับผมวิ่งลงพื้นแบบนี้เลยนะครับ ยังมองเห็นไฟหรี่มองเห็นไฟหน้าปกตินะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผม คู่เดียวจบนะครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับ แล้ว ลูกค้าติดตั้งเป็น USB ชาร์จด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าไฟสีแดงนะครับผมนี่ เป็นหน้าไฟสีแดงแบบนี้นะครับ วัดโวลต์ ด้วยแล้วก็เป็น USB Quick Charge นะครับ อันนี้แบบเปิดปิดแบบสัมผัสนะครับ สัมผัสแค่สัมผัสก็ดับก็ติดแบบแล้วนะครับผมแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ มีที่เดียวนะครับที่ SUNBEAM นะครับ อันนี้นำเข้ามาเองครับ